วันนี้ดูข่าวได้
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอ
อ่ะน้องเมนขอเสียงหน่อยเอ
ยัง มองที่ไรรู้สึกสบายใจ
อต้องใช้เสียง
วันนี้ก็ซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่วันสุดท้ายเพื่อต้อนรับ
หรือไทยยิ่งนัก ทำบุญได้ไม่รู้นะจึงน่ารัก
พระป่าจาก คณะเพลงผสมจากอยุธยานะครับ
ใจฉันชักทำละเมอ โอ้
วันนี้เรามาซ้อมที่สนามโรงเรียนบ้านช้างตารุ่นนะครับ
เจอภาพไปหนังสือพิมพ์
ใช้เครื่องไฟจริงนะครับจาก
ดูดวงตาก็โตโตโอ้สวย
ท่านผู้ใหญ่นิติกรหมู่สองช้างตารุ่นนะครับ
เดี๋ยวเปิดงานกีฬาปีหน้าเอาชุดนี้แหละนะครับ ให้นายก
มองทีไรใจเต้น
เช่าชุดให้นะครับ <laughs> เปิดงานกีฬา
มีลักยิ้ม ดูยังไงก็น่ารักและพักพริมเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้ ทำยังไงได้เจอหนอ ลงในรายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี คนตระกูลมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถนอเรามองเงาในน้ำไปต่ำมอซอ คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียงลอยเกาะบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราเนาะ บุญธรรมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้ แค่ฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แค่ฝันอยู่ข้างเดียว
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนางรำนะครับจาก คุณครูวุ้นนะครับคุณครูผู้ฝึกสอนนางรำประจำบ้านช้างตาลูดนะครับ
ท่านี้เป็นท่า เอ็กซ์ ห้านะครับโอ้สุดยอด
แล้วก็ น้องนิ่มนะครับน้องนิ่มลูกสาวนายก แห่งตำบล
น้องไอล่าเต้นไปด้วยไอล่า
ช้างตะลุดเขานั่นเอง
ฉันยังจำฝังใจไม่ลืมเลย
ต่อได้ แม่น้องต้นแม่น้องต้น
เคยรัก รักมารักไป
นี่ก็คุณนายา
ยังรักรำลึก วันเดือนปีเปลี่ยน
สารวัตรพยอมคนสวย
ฉันยังนึกถึงเธอโอ้
ตามด้วยน้องปลายหมู่สิบเอ็ด
แม้จะนานเพียงใดยังคอยเธอใจ
เอายิ้มให้กล้องหน่อยนี่ก็หมู่สิบเอ็ดเหมือนกันครับ
จงรู้ด้วยนะว่าฉันคอยใจเลื่อนลอย
ประธานอสมหมู่สอง
อยากบอกลมจากไปให้เธอมา
โอ้
มาหาฉันสิ โอ้
อันนี้พี่สาวนะครับพี่สาวเป็นผู้ช่วยหมู่สิบเอ็ด ฮะน้องนิ่ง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 หมู่ หมู่สอง หมู่สอง
หมู่สองค่ะ
นี่ น้องลิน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 หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดส่งเข้าประกวด แม่น้องปูนไอ้ปืนปืนไม่ใช่ปูน แม่น้องแม่น้องปืนหมู่หมู่สอง นี่ครับท้ายขบวนด้วยคุมคุมแถวด้วยแม่ผู้ใหญ่หมู่สองเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยเมาแล้วค่ะ
อ่านี่นางรำพิเศษครับนางรำกิติมาศักดิ์ จากหมู่สองเหมือนกัน เอาวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยพยอ ไอ <laughs> ผู้ช่วยหมู่สอง มาด้วยครับวันนี้ วันนี้มาจาก วันนี้มาจากโคกหนองนาเลยครับเนี่ย เฮ้ย
ขอเสียงหน่อยนางเบนเออ
นี่น้องนุชน้องนุชเฮ้ยย้ายย้ายไปเป็นยัง ย้ายไปอยู่หมู่เจ็ดยังน้องนุชหมู่เจ็ด
โอ้โอเคครับเดี๋ยว
นี่บอกว่าเมียแป๋ง เมียไฝ
ก่อนเลยให้ลูกกัน ให้ลูกกัน